ปิดตำนานคู่จิ้นคริสสิงโตหลังประกาศแยกทางกลางเวทีเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่มีแฟนคลับติดตามและสนับสนุนอย่างล้นหลามจริงๆสำหรับคู่จิ้นวายคริส พีรวัสและสิงโตปราชญาจากซีรีส์วายชื่อดังเรื่อง SOTUS The Series ที่โด่งดังคู่กันมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบันแต่ทว่าทั้งคู่ได้ตัดสินใจประกาศแยกทางกันไปเติบโตท่ามกลางแฟนๆที่มาร่วมงานคอนเสิร์ต Love Out Loud Fan Fest ในช่วงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่แฟนๆนั้นซึ้งจนกลั้นน้ำตาไม่อยู่เลยทีเดียวซึ่งล่าสุดหนุ่มคริสก็ได้มีโอกาสออกมาเปิดใจและเล่านาทีที่ต้องประกาศแยกทางกับหนุ่มสิงโตกลางเวทีคอนเสิร์ตที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลายโดยกล่าวว่าสิ่งที่เขาพูดบนเวทีคอนเสิร์ต Love Out Loud นั้นทำให้เขาน้ำตาคลอเพราะเจ้าตัวนั้นอยู่กับหนุ่มสิงโตตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าสังกัดแกรมมี่จนทุกวันนี้ทั้งคู่เดินทางมาด้วยกันเติบโตขึ้นและเป็นระยะเวลาที่ดีมากๆตนคงจะรู้สึกน้อยถ้าไม่มีการถ่ายทอดสิ่งที่อยากจะพูดออกไปอย่างชัดเจนตนก็ยอมรับว่าหนุ่มสิงโตนั้นเซอร์ไพรส์ในสิ่งที่ตนพูดแต่ก็รู้สึกว่ามันสมเหตุสมผลที่จะต้องแจ้งให้ชาวพีรยาทราบกับสิ่งที่จะดำเนินต่อหลังจากคอนเสิร์ตจบพร้อมก็บอกว่าตนมั่นใจในบ้านหลังนี้มากอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เริ่มรู้ว่าการที่เราหายไปโดยไม่ได้ส่งให้มันจบอย่างสวยงามนั้นมันก็คงจะเท่านั้นแต่ครั้งนี้แฟนคลับจะเข้าใจว่ามันจะไม่เกิดเรื่องร้ายๆขึ้นถือว่ามันเป็นการแสดงความจริงใจมากกว่ามันดีแล้วที่วันนี้เรามาบอกกันอย่างเข้าใจมันทำให้รู้ว่าที่ผ่านมาคุณรู้จักเราจริงไหมและแฟนคลับก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนั่นเองซึ่งหลังจากที่ประกาศแยกทางกันกลางเวทีไปหนุ่มคริสก็ยังเผยอีกว่าตนนั้นได้เข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์ของแฟนๆซึ่งแฟนคลับนั้นก็เหมือนกับพ่อแม่ของเราไปแล้วเขาเข้าใจทุกๆอย่างถามว่าห่วงไหมก็ห่วงแต่ตนเชื่อใจพวกเขามากและมีคำพูดหนึ่งของแฟนคลับที่ตนรู้สึกชอบเป็นพิเศษโดยระบุว่าที่ผ่านมาแฟนคลับเชื่อว่าตลอดไปไม่มีจริงแต่การบอกลาของคริสสิงทำให้เชื่อว่ามันมีจริงสุดท้ายแล้วความโชคดีของพวกเขาก็คือเราได้อยู่ด้วยกันดูแลกันไปและใส่ใจกันมากๆซึ่งในคอนเสิร์ตตนก็สัมผัสได้ว่าหนุ่มสิงโตเกือบร้องไห้เพราะเมื่อใดที่เขาเม้มปากก็แปลว่าเขากำลังกั้นน้ำตาไว้อยู่ส่วนเรื่องการร่วมงานกันอีกครั้งทั้งคู่ก็คาดหวังแต่องค์ประกอบมันไม่ได้อยู่แค่ใจของทั้งสองคนแต่อย่างไรถ้าหากได้มาร่วมงานกันอีกความมั่นใจและความไว้ใจก็จะยังคงอยู่เหมือนเดิมและถ้าหากย้อนกลับไปในตอนที่ทั้งคู่กลายเป็นที่รู้จักในซีรีส์วายเรื่อง SOTUS The Series ทั้งคู่ก็ยังได้มีผลงานร่วมกันออกมาอีกเรื่อยๆอย่างเรื่อง Our Sky อยากเห็นท้องฟ้าเป็นแบบวันนั้นและเรื่องคนละทีเดียวกัน เอ็ม ที Me Too แต่หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ออกไปรับงานเดี่ยวของตนเองมากขึ้นอย่างหนุ่มคริสเองก็ตัดสินใจเดินทางสายศิลปินมีผลงานเพลงออกมาให้ได้รับชมอย่างมากมายในขณะที่หนุ่มสิงโตก็เล่นซีรีส์ที่หลากหลายขึ้นประกบคู่กับคนใหม่ๆเพื่อหาประสบการณ์ในวงการบันเทิงแต่หลังจากนี้เส้นทางของทั้งคู่จะเดินไปอย่างราบรื่นราวกับโรยด้วยกลีบกุหลาบไว้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับแรงสนับสนุนและความรักของแฟนๆที่มีต่อพวกเขาทั้งสองคนต่อไปนั่นเอง